นั่นคือพลุชุดใหญ่นะคะในงานแสดงพลุที่มีหลายชาติมาร่วมแสดงในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะส่วนอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการจัดงานนับถอยหลังอย่างยิ่งใหญ่เช่นกันก็คือที่จังหวัดขอนแก่นนะคะการจัดงานที่จังหวัดขอนแก่นนั้นมีชื่องานว่า Countdown Party ปีแสง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นแนวคิดในการจัดงานก็คือการผสมผสานเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นกับเทคโนโลยีร่วมสมัยมาทำให้เกิดงานฉลองในคืนนี้นะคะติดตามจากคุณพจนีใสกระจ่างรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
การจัดงานขอนแก่นเขาดาวปาร์ตี้ปีแสง สองพันสิบเอ็ด นะคะในค่ำคืนนี้คึกคักเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะเดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บริเวณจัดงานนี้เป็นจำนวนมากโดยไฮไลท์ของการจัดงานในปีนี้นะคะก็คือปาร์ตี้ปีแสงที่มีการเนรมิตตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นไปด้วยดวงไฟนับล้านดวงค่ะ ถนนศรีจันทร์บริเวณประตูเมืองเขตเทศบาลนครขอนแก่นถูกประดับประดาด้วยประติมากรรมโคมไฟที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามภายใต้ชื่อถนนข้ามปีแสงซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงความงดงามเหมือนกับการเดินอยู่ในอุโมงค์ใต้ทะเลดาวคือไฮไลท์ของงานขอนแก่นเขาดาวปาร์ตี้ปีแสง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดขอนแก่นใช้งบประมาณกว่า สิบ ล้านบาทจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แนวคิดการจัดงานในปีนี้นะคะผู้จัดงานเน้นการนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอีสานผสมผสานกับการนำเทคโนโลยีความทันสมัยมารวมเข้าด้วยกันซึ่งก็เปรียบเหมือนจังหวัดขอนแก่นเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมที่ร่วมสมัยโดยมีการนำกระติบข้าวเหนียวนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนอีสานมาตกแต่งในงานเช่นโคมไฟกระติบข้าวเหนียวและกระติบข้าวเหนียวเรืองแสง สำหรับอีกจุดหนึ่งนะคะที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวคือบริเวณสวนเรืองแสงซึ่งมีการนำดวงไฟนับแสนดวงประดับประดาบริเวณสวนสาธารณะซึ่งนักท่องเที่ยวนั้นก็จะสนุกสนานไปกับไฟดนตรีนะคะที่กระพริบเต้นไปตามจังหวะเสียงเพลงซึ่งนักท่องเที่ยวนั้นก็ต่างเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกและตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของดวงไฟหลากสีสันค่ะ
เห็นสีสันแล้วก็เออน่า น่าตื่นตาตื่นใจ เพิ่งมาเพิ่งมาเป็นวันแรก อ่า
แล้วชอบอะไรมากที่สุด
ชอบชอบอ่าตอนแรกที่เห็นก็เห็นแสงสีค่ะก็ ดูแล้วชวนเข้ามา อ่าชวนให้เข้ามาเพราะทุกปีเขาจะไม่ได้ทำอย่างนี้ อ่าเพิ่งเพิ่งเห็นปีนี้ที่ที่ทำแบบว่าเอออลังการขนาดนี้
บริเวณจัดงานนะคะยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเขียนคำอวยพรและขอพรปีใหม่บนต้นไม้เรืองแสงซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีหมดไปในปีเก่าและเริ่มต้นทำสิ่งดีๆในปีใหม่ที่จะมาถึงและก็ขอให้ตนเองมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเล่นกีฬาด้วยค่ะ ก็ขอให้ติดทีมชาติ ค่ะ ขอให้ มีความสุขตลอดไป แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปจากชีวิตค่ะ เพราะว่าช่วงปีนี้อะค่ะ มันมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็ขอให้มันพ้นไปค่ะ ก็ขอค่ะ
แล้วน้องเป็นไงบ้างมาเที่ยววันนี้ชอบอะไรเป็นพิเศษ
ก็ ก็ชอบเนี่ยค่ะสวน เรืองแสงอะค่ะ มันสวยงามค่ะขอนแก่นปีนี้น่าจะเป็นปีแรกค่ะเพราะว่าหนูก็เป็นคนเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันค่ะ
การจัดงานเขาดาวที่จังหวัดขอนแก่นตลอดทั้งคืนนะคะจะมีการแสดงแสงสีเสียงการจุดพลุเฉลิมฉลองเพื่อต้อนรับปีใหม่ซึ่งผู้จัดงานก็คาดว่าตลอดการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกว่า สองแสน คนซึ่งก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นซึ่งก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านบาท ค่ะขณะที่ด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือกระติบข้าวเหนียวยักษ์นะคะซึ่งถูกประดับประดาไปด้วยดวงไฟหลากหลายสีสันค่ะซึ่งก็เป็นจุดสนใจนะคะให้นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะโดยการจัดงานเขาดาวที่จังหวัดขอนแก่นในค่ำคืนนี้จะจัดกิจกรรมไปจนถึงเวลา สองนาฬิกาขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อต้อนรับปีใหม่ค่ะ